สบายดี สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยว มากินเฝอ โอ้ย ให้เบิ่งกัน ให้เบิ่งกันนะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ วิธีปรุงเฝอ วิธีปรุงก๋วยเตี๋ยว ให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ลองไปปรุงตามว่ามันจะแซ่บบ่ แซ่บจ้า แซ่บ เส้นเฝอก็ส่งตรงมาจากลาวเลยจ้า ส่งมาแต่ลาว แม่ฝากมาให้ มีน้องเพิ่นกลับบ้าน แม่เพิ่นก็เลยฝากมาให้ ขอบคุณนำน้องเพิ่น มีกะปิ กะปิบักถั่ว กับโหระพา สะระแหน่ บ่ต้องอิหยังมากมายจ้าทุกคน กินส้อมขี้คร้านใช้ตะเกียบ แซ่บ แซ่บแซ่บ มากินเฝอนำกันจ้ะพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย กินในแบบของเฮา เฮาก็แซ่บของเฮาแหละจ้ะ โหระพา แซ่บ ถั่วกินกับกะปิคือเก่า โหระพา แซ่บ เส้นเฝอกับแม่ฝากมาให้แต่ประเทศลาวพู้นน่ะจ้ะ พอดีมีน้องเพิ่นกลับบ้าน แม่ก็เลยฝากมาให้ ถามว่าเส้นของเมืองไทยมันเป็นคือกันบ่จั่งซี้จ้ะ ก็แซ่บคือกัน ถ้าเราบ่มีเราก็กินนั่นล่ะจ้ะ เนี่ยว่าแม่ฝากมาให้เนาะ ถ้าเราบ่มีไผกลับบ้านหรือว่าแม่บ่ได้ฝากมาให้ เราก็บ่ได้กิน เราก็กินเส้นในเมืองไทยนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเส้นมาแต่เมืองลาวมันสิบ่อืดอะ มันสิบ่อืดคืออยู่ทางพี้น่ะจ้ะ มันสิบ่ติดกัน มันสิบ่เหนียวติดกัน ถือว่าแซ่บจ้ะ หรือว่าเราอาจจะเคยกินแบบนี้ ว่าเราว่าแซ่บเนาะ สะระแหน่ โหระพา แซ่บ ถึงว่ามันสิบ่แม่นอันของมีมูลค่าแพง มูลค่าสูง แต่ว่ามันมีค่าทางจิตใจจ้ะ นั่นคือความสุข คือความเราอยากกินล่ะ พ่อแม่เพิ่นก็ฝากมาให้กินจั่งซี้น่ะจ้ะ มันบ่ได้หนักได้หนาอิหยังหลาย ก็บ่ได้ฝากมาหลายดอกจ้ะ เราอยู่บ้านเราเคยกินแบบนี้เนาะ บอกว่าเราอยากกินจั่งซี้น่ะจ้ะ พ่อเพิ่นก็เลยไปฝากนำน้องที่ว่ากลับไปบ้าน เนี่ย กินแล้วเส้นยังบ่อืดเลยจ้ะเส้นบ่อืด แล้วแต่ความมักความชอบเนาะจ้ะเราเคยกินแบบนี้เราก็อยากกินจั่งซี้น่ะจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้กินดู๋ดอก <laughs> บ่ได้กินประจำเพราะว่า บ่ให้เพิ่นฝากมาหลายน่ะจ้ะเกรงใจน้องเพิ่นน้องที่ว่า เพิ่นกลับบ้านไปนั่นล่ะจ้ะให้เพิ่นฝากมาละแค่โลเดียวจั่งซี้นะพอได้กินพอได้คิดฮอด พอได้มีความสุขพอได้คิดฮอดเพิ่น ลูกสาวก็มักกินเด้อจ้ะน้องเกลน้องแพรวก็มักกิน ผักแก้ม ผักแก้มก็ มีสะระแหน่ โหระพา ถั่วฝักยาว <laughs> กินกับหมักถั่ว หมักถั่วจิ้มกะปิ แซ่บ ถึงสิบ่หรูหราเนาะก็มีความสุขแรงจ้ะ เอาลงให้แม่เบิ่งให้พ่อเบิ่ง ว่าลูกมีความสุขหลายลูกได้กิน จ้ะ ขี้คร้านใช้ตะเกียบ ใช้ส้อม มากินนำกันเด้อมามีความสุขนำกัน จั่งซี้ล่ะจ้า คนอยู่ไกลบ้าน อยู่ไกลบ้านก็จะอย่างนี้ น่ากินของฝากจากทางบ้าน จากพ่อจากแม่ฝากมาให้กินเนาะ ถ้าพ่อแม่เพิ่นผ่านมาเห็นคลิปนี้ ก็ขอบคุณขอบใจนำพ่อนำแม่หลายๆเด้อ ฝากเฝอมาให้ลูกสาวกิน ลูกสาวมีความสุขหลาย แล้วก็ขอบใจนำน้องนำเด้อจ้าน้องเพิ่นกลับบ้าน น้องที่รู้จักกันนะจ้ะ เพิ่นก็พักอยู่บ่ไกลจากหนูดอก บ่ไกลจากกันแต่ว่า ไปมาหากันได้จั่งซี้น่ะจ้ะฝากมาแล้วเราก็ไปเอา ขอบมกขอบใจความสุขคือความสุขจ้ะ ขอบคุณขอบใจพ่ออีแม่หลายๆเด้อ แล้วก็ขอบคุณน้องจ้ะขอบคุณขอบใจน้องที่เพิ่น รับฝากกันล่ะเพิ่นฝากมาเพิ่นเอามาให้ เลยได้กิน แล้วเส้นทางนี้ก็กินได้จ้ะกินได้คือกันแต่ว่าอันนี้พ่อแม่เพิ่นฝากมาให้เนาะ เส้นทางนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเองดอกจ้ะมีแต่ซื้อกินเอา อันนี้ คล้ายๆว่าเราเคยกินเนาะเราเคยกินแต่ก่อนสมัยอยู่เมืองลาวพู้นน่ะจ้ะ แต่มาอยู่ อันเมืองไทยก็บ่ค่อยได้กินจั่งซี้ ยิ่งช่วงโควิดเนาะไปมาหากันยากก็บ่ได้กินมาได้กินตอนนี้ ถือว่ามีความสุขหลาย ช่วงกลับไปก็ได้กินอยู่เดะจ้ะ ได้กินอยู่แต่ว่า มันก็นานๆได้กินเนาะอันนี้เราอยากกินเราก็เอาไปเฮ็ดอันเพิ่นฝากมาก็เราก็ไปอันม้วนๆไว้แล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งอะจ้ะเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วเวลาเราสิมากินเราก็แช่ แซ่บคือกันจ้ะ เป็นการถนอมเส้นบ่ให้เส้นน่ะ ขึ้นราน่ะ ตากแห้งแล้วเราก็ม้วนๆๆแล้ว ม้วนแล้วตากแดดเสร็จ มันแห้งแล้วเราก็เอาเก็บเข้าใส่ถุง ก่อนที่เราจะเอามาทำเราก็แช่ก่อนนะจ๊ะ แช่น้ำก่อน ความสุขเนาะ ความสุข แล้วก็ความรักที่พ่อแม่มีให้แหละนะ ความรักที่พ่อแม่มีให้อยากให้ลูกได้กินนะ คนได้กินก็มีความสุข เบิดแล้วล่ะพี่น้อง เหลือนิดนึง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า มาบอกว่าได้กินของที่แม่พ่อฝากมาให้แล้วมีความสุข มีความสุขหลาย แล้วก็แซ่บ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบใจหลายๆที่ว่าฝากมาให้ลูกสาวกิน อยากให้ลูกสาวได้กินเนาะ ความฮักของพ่อแม่น่ะ ถึงว่าสิบ่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วก็เพิ่นก็อยู่คนละที่กันน่ะ เพิ่นก็อยู่เมืองลาวพู้นน่ะจ้า อยู่ประเทศลาว ก็เลยว่าฝากมาให้ลูกสาวได้กินเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มารับชม สวัสดีจ้า สบายดี